เพราะนั้นทำไมลัทธิวัตถุนิยมจึงครองโลกอยู่ได้ล่ะ โลกนี้ถูกสร้างมาโดยใครครับผม ถ้าถามหลานสาวก็คือ อัลเลาะห์สร้าง ถ้าถามท่านอาจารย์ ที่เป็นพุทธใครสร้างครับ ศาสนาพุทธเคยบอกไหมใครสร้างโลก เคยไหมครับ พุทธเจ้าเคยบอกไหมไม่มีใครสร้างเคยบอกไหม ไม่เคย ทางศาสนาพุทธใช้คำว่าทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่เกิดจากเหตุและปัจจัย มีสิ่งที่เป็นเหตุสิ่งปัจจัยทำให้เกิดเป็นสิ่งนี้พอสิ่งนี้เกิดเป็นเหตุสิ่งนี้ปัจจัยก็ทำให้เกิดเป็นสิ่งนี้เราจึงเรียกเหตุปัจจัยที่สร้างเราว่า ธรรมชาติ ตกลงฟังดีๆครับ ผมโชคดีมาก ที่ได้คำตอบว่าใครสร้างผม ที่โชคดีเพราะ เกิดมาชาติหนึ่งได้พบสิ่งมหัศจรรย์สองอย่างในชีวิตอย่างแรกคือพระธาตุใครเคยได้ข่าวว่าพระธาตุสามารถเพิ่มหรือลดจำนวนเองได้ในหิ้งบูชาส่วนตัวครับผมของแท้ครับใครเคยบูชาพระธาตุจะเคยสัมผัส อยู่ดีๆบรรจุไว้5องค์บรรยายไป 7-8 เดือนไปเปิดดูโหเพิ่มเป็น12องค์ได้ลดเหลือ3องค์ได้ซึ่งใครที่เคยบูชาพระธาตุแท้ๆจะได้เคยสัมผัสสิ่งเหล่านี้มาแล้ว ทำให้ผมเป็นพุทธที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเต็มร้อย แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมพบว่ามหัศจรรย์สุดๆคือร่างกายมนุษย์ครับ พอเรียนหมอจบเฮ้ย จากไข่ใบหนึ่งสเปิร์มตัวหนึ่งมาสมเป็นหนึ่งเซลล์ และจากหนึ่งเซลล์ถูกโปรแกรมให้แบ่งเป็น2 4 8 16 3 2 6 4 128 256จนกระทั่งเป็นมนุษย์ซึ่งซับซ้อน ที่นั่งเนี่ยท่านมีเซลล์ทั้งหมดในตัว 75 ถึง 100 ล้านล้านเซลล์นะไม่ใช่75 ล้านนะ75 ถึง 100 ล้านล้านเซลล์ทั้งหมดมาจากเซลล์เดียว ถูกโปรแกรมให้แบ่งจาก1เป็น2ค่อยๆออกมาเป็น4 8 16จนกระทั่ง ม้วนตัวเรียงตัว ออกมาเป็นลูกตาสองลูกแล้วให้อยู่ข้างหน้าห้ามอยู่หลังหูเป็นอันขาด จมูกอยู่ตรงกลางให้มีสองรูแต่ปากข้ามปากมากปากเดียวพออย่าเพิ่งคุยกันอย่าเพิ่งคุยกันในขนาดปากเดียวยังหันคุยซ้ายคุยขวาคุยซ้ายคุยขวา วันนี้ถ้าคุยกันไม่ได้อะไรนะโว้ย ไหว้ละโอเคนะ วันนี้คือนวัตกรรมใหม่สุดของการเรียนรู้เพราะนั้นอย่าเพิ่งคุยกันได้ไหมหลับผมไม่ว่า เพราะถ้าหลับท่านเสียประโยชน์แต่ถ้าหันไปคุยกับเพื่อนปั๊บเพื่อนจะไม่ได้เลย วันนี้ถ้าไม่ตั้งใจฟังผมจะฟังไม่รู้เรื่องนะ เห็นไหมผมกำลังบอกว่าผมพบสิ่งมหัศจรรย์สองอย่างอย่างแรกคือพระธาตุทำให้ผมเป็นพุทธที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเต็มร้อย แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมพบว่ามหัศจรรย์ก็คือร่างกายมนุษย์จากไข่ใบหนึ่งผสมมาเป็นร่างกายมนุษย์ที่ซับซ้อนขนาดที่ได้เนี่ย ทำให้ผม ไม่เชื่อว่าเราคือความบังเอิญของวิวัฒนาการตามทฤษฎีของชาลส์ดาร์วิน สมมติฐานของนักวิทยาศาสตร์คืออะไรครับบิ๊กแบงเกิดขึ้นกี่ล้านปีที่แล้วก็ไม่รู้ แต่ตอนต้นเนี่ยโลกซึ่งเป็นบริวารของสุริยะจักรวาลเนี่ยผิวร้อนมากเลยเดี๋ยวนี้มันยังร้อนอยู่ตรงแกนโลกใช่ไหม แล้วมันค่อยๆเย็นลงเป็นกี่ล้านปีก็ไม่รู้ ในที่สุดในทะเล มันก็มีธาตุต่างๆแล้ววันดีคืนดีก็มีการผสมกันของธาตุ4ตัวคือคาร์บอนไฮโดรเจนไนโตรเจนออกซิเจน ออกมาเป็นสารต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโปรตีน แล้วอีกกี่ล้านปีต่อมาก็ไม่รู้ไอ้โปรตีนมันเกิดรวมไปรวมมากลายเป็นเซลล์หนึ่งเซลล์ แล้วจากเซลล์หนึ่งเซลล์ค่อยๆพัฒนาอีกกี่ล้านปีก็ไม่รู้กลายเป็นพืชกับสัตว์และสุดยอดของสายวิวัฒนาการของอาณาจักรสัตว์ก็คือมนุษย์ พอเรียนหมอจบผมไม่เชื่อเลยว่าที่นั่งนั่งอยู่นี่คือความบังเอิญของวิวัฒนาการ หนูว่าบังเอิญแม้เกิดมาพวกเราผมดำกันอยู่ดีๆอยู่ไปอยู่มาแดงสวยเป็นหย่อมๆได้เนี่ยต้องตั้งใจให้มันแดงนะเว้ย ตกลงถ้าเราไม่ใช่ความบังเอิญเราน่าจะถูกสร้างจริงไหม แล้วผู้ที่สร้างเราได้ต้องเหนือกว่าเราหรือต่ำกว่าเรา แล้วถ้าคนพุทธจะเรียกผู้ที่เหนือกว่าเราว่าพระธรรมชาติเจ้าทำไมมุสลิมจะเอ่ยพระนามอัลเลาะห์ไม่ได้ ตกลงผมโชคดีไหมเนี่ยที่เป็นพุทธที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยแต่เป็นหมอที่เชื่อว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือเราเป็นผู้สร้าง ตกลงวันนี้ไม่ใช่การตั้งศาสนาใหม่นะ แต่จะเป็นมุมมองใหม่ใน ศตวรรษ หลังสุดของมนุษย์ที่กำลังมีชีวิตอยู่ขณะนี้เพราะนั้น